อืมฟะมันฮาดะอันฮุใครก็ตามที่ เหมือนกับว่า ขัดแย้งหรือว่าละเมิดขอบเขตจากสิ่งดังกล่าวจากศาสนานี้ อาวิคตะละฟะอันฮุ หรือว่ามีความแตกต่างออกไปจากแนวทางนี้ ฮะลัก พินาศ บอดอล หลง หลงทาง นะครับฮะลักก็แปลว่าคือพินาศแล้วคำว่าพินาศตัวนี้ไม่ใช่หมายความว่าพินาศด้วยทรัพย์สมบัติ แต่พินาศตัวนี้หมายถึงว่าคุณจะดำเนินชีวิตแบบไม่มีศาสนาเลย คุณดำเนินชีวิตไม่มีศาสนาคุณก็ขาดทุนและย่อยยับและคุณตายไปคุณไม่ได้รับอะไรเลย นะครับ วะดอลละแล้วคุณจะหลงด้วยคำว่าหลงหมายถึงว่าคุณจะไปปฏิบัติในสิ่งที่มันไม่ใช่ศาสนาแต่คุณคิดว่ามันใช่ นี่คือหลง หลงอ่ะเหมือนคนเดินหลงทางอ่ะก็คิดว่าไอ้ทางเนี่ยคือใช่แต่จริงๆแล้วมันคือไม่ใช่ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยไปเอาแนวทางอื่นที่ไม่ใช่มาจากอัลลอฮ์และนบีเนี่ยเราอาจจะหลงหรือไม่ก็พินาศไปเลยก็ได้ นะครับ วะฮุวะมัมนียุนอะลา Tawheed ลลาฮ์ อัซซะวะญัลละและนี่แหละมันเป็นโครงสร้าง มัมนียุนมันเป็นโครงสร้างที่อยู่บน การให้เอกภาพกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานเลยพี่น้องศาสนาเนี่ยถ้าเราบอกว่ามาจากคนเนี่ยก็คืออัลลอฮ์ไม่ได้เป็นหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าคนวางบทบัญญัติเนี่ยคืออัลลอฮ์องเดียวเอกะเดียวแต่ถ้าบอกว่าศาสนาเนี่ยมาจากโต๊ะครูคนนู้นมาจากกลุ่มชนนี้แสดงว่าคุณกำลังให้สถานะพระเจ้าแบ่งไปให้กับกลุ่มชนนั้นและกลุ่มชนนี้ด้วยการเขาสร้างบทบัญญัติเองได้การที่เราไปยอมรับแม้กระทั่งการยอมรับของเราเนี่ยยอมรับว่าเออคนนี้เขาทำดีไม่เป็นไรหรอกให้เขาทำไปเถอะ โดยที่มันไม่ได้มีจากกุรอานและหะดีษนี่คุณกำลังทำลาย Tawheed ในความอะกีดะห์ของคุณด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุณต้องอิงการต้องไม่ยอมรับในสิ่งที่พวกเขาทำ เขากำลังรวมตัวกันในบทบัญญัติที่เขาสร้างขึ้นมาเองเขาบอกว่าเนี่ยคือศาสนาเนี่ยคือสิ่งที่ทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็บอกเอาไม่เป็นไรดีเอาเอาดีเอาเลยไม่เห็นมีใครตายเลยนี่ใช่ไหมทำแบบนี้ก็ไม่มีใครตายทำแบบนั้นก็ไม่มีใครเดือดร้อนเอาไอ้นู่นมาเอาไอ้นี่มาก็มีกุรอานมีหะดีษมีอะไรมีกุรอานมีการรำลึกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่มันไม่ได้มาจากอัลลอฮ์และรอซูล แค่นั้นมันก็เพียงพอแล้วที่เราต้องอิงการ ต้องไม่ยอมรับ เพราะว่าศาสนาเนี่ยต้องมาจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับ วะตัรกวะตัรก อะลา Tawheed วะตัรกิอิบาดะติมาซิวาฮุ และการคือถ้าหากว่าเรามีมีมาตรฐานที่ถูกต้องนะครับ มันก็จะเป็นการที่เราทิ้งการอิบาดัตกับสิ่งอื่น เว้นเสียแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวแล้วแหละ คือ Tawheed เราจะถูกปรับให้ถูกต้องถ้าเราเข้าใจถูกนะว่าศาสนาเนี่ยมาจากอัลลอฮ์และมาจากรอซูล นะครับอิบาดัตของเราก็จะมีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว แต่ถ้าคนเนี่ยถ้าคนเนี่ยเขาเชื่อว่าศาสนาเนี่ยมาจากการสังคายนาหรือมาจากกลุ่มชนหนึ่งที่เขายอมรับกันเนี่ยการอิบาดัตที่เขาทำกันไปเนี่ยมันไม่ใช่ทำเพื่ออัลลอฮ์แต่มันไปทำเพื่อกลุ่มชนนั้นหรือว่ารองรับอารมณ์ของตัวเอง วัตตะกอยยุตบิมาชะเราะอะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละ ถ้าหากว่าเรามีมาตรฐานที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ได้รับการผูกเอาไว้ด้วยกับสิ่งที่เป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงวางเอาไว้ให้ นะครับตะกอยุตก็คือเราเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไรจะครอบนะครับสิ่งที่ถูกต้องคือไม่ทำให้ตัวเองแบบอะไรก็ได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าเรามีมาตรฐานว่าศาสนานั้นมาจากอัลลอฮ์และมาจากรอซูลจะทำอะไรก็ต้องดูหลักการดูความจริงดูพิสูจน์ดูก่อนมันทำให้ตัวเราเนี่ยไปผูกกับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์วางเอาไว้อย่างแท้จริง วะลิบติอาดุอัมมาฮะรมะฮุลลอฮุฮาดะฮุวดดีน และมันจะทำให้เราห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะครับการที่เราพยายามทำตัวเองให้ระวังกับการดำเนินชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เราห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามด้วย ฮาดะฮุวดดีนและนี่คือศาสนานี่แหละคือสิ่งที่เราต้องเรียน คือสิ่งที่เราต้องเป็นมาตรฐานการดำเนินชีวิตเลย กอลูฮูลัมยูฎออะลาอุกูลิริญาวะอารออิฮิม คำคำพูดของเชคบัรบะฮาลีที่บอกว่าศาสนาเนี่ยไม่ได้อยู่บนปัญญาหรือว่าสติปัญญาของมนุษย์หรือว่าบนทัศนคติหรือว่าวิสัยทัศน์ของใครก็แล้วแต่เนี่ย ไลซัดดีนุ เชคซอเลห์บอกว่า ขออธิบายคำตรงนี้นะครับว่า ศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อะไรฮะ เราคิดไปเอง ไลซัดดีนุมัสตะฮซะนุฮูอัรริยาลุเอาอาราเอารอเอาฮู เชคซอเลห์บอกว่าศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่บรรดาผู้คนมองว่ามันดี หรือว่าเห็นสมควรจะทำ ศาสนาไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าความดีณที่ศาสนาคือขอบเขต รู้ขอบเขตว่า สิ่งนี้มาจากอัลลอฮ์ปฏิบัติสิ่งนี้ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์และรอซูลไม่ปฏิบัติ แต่ว่าคนในอดีตเนี่ยอย่างเช่นกลุ่มชนหนึ่งนะครับที่ว่า มาถามบรรดาภรรยาของท่านนบี ถามถึงการอิบาดัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีอิบาดัตยังไงนบีใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร บรรดาภรรยาเขาก็บอกนบีละหมาดนบีถือศีลอดและนบีก็ หลับนอนนะครับแต่งงาน แต่งงานกลุ่มชนนี้กลับบ้านไปถึงปั๊บ คิดเองเลย คิดเองว่า เออไม่แต่งงานดีกว่าแต่งงานแล้วเป็นอุปสรรค